ผมจะไปเล่น Path of Exile 2 ที่งาน Tokyo Game Show 2024 ที่จะจัดในอีกไม่กี่วันนี้แล้วครับ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้กะจะไปนะครับ เพราะแกเล่นจัดงานแต่ละที่ LA บ้างยุโรปบ้างเงี้ย แต่พอมาจัดใกล้เมืองไทยขนาดนี้ใครมันจะไปอดใจไหวใช่ไหมล่ะครับ นอกจากได้เล่น Path of Exile 2 แล้วยังไม่พอผมอาจจะได้เจอทีมงาน GDG ตัวเป็นๆเลยด้วยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนั้นไหมหรอกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกม Path of Exile 2 เนี่ย ก็ถามมาในคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะคัดคำถามไปเผื่อครับ แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมจะนำคำตอบกลับมาให้แน่นอนครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยผมก็แอบคาดหวังว่าจะได้ข่าวสารสุด Exclusive ที่เกี่ยวกับเกม Path of Exile 2 มาฝากแบบเบิ่มๆเลยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเอาไว้นะครับ ผมสังเกตงานอื่นๆที่ GDG ไปมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ ExileCon 2023 ที่นิวซีแลนด์ งาน Console Event กับงาน PoE 2 Meetup ที่ LA แล้วก็ล่าสุดคือ Gamescom ที่เยอรมันครับ ในทุกๆงานเนี่ยทาง GDG เขาจะมีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ มาให้เสมอเลยครับ ซึ่งผมก็อดไม่ได้ที่จะคาดหวังแบบนั้นเหมือนกันในงาน Tokyo Game Show 2024 นี้ครับ มันต้องมีข่าวอะไรแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนอ่ะ ยิ่งช่วงนี้ใกล้เปิด Early Access แล้วด้วยนะ ผมยิ่งคาดหวังเลยว่าจะได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับ End Game ของ Path of Exile 2 แบบสุดๆเลย เพราะผมรู้ว่าแบบเพื่อนๆอ่ะหลังจากที่ได้เห็น gameplay ของ Path of Exile 2 แล้วเนี่ยคงจะกังวลกันไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ โดยเฉพาะในเรื่องความเร็วของเกมที่แบบเทียบกับ Path of Exile 1 แล้วคือแบบแทบจะช้าเป็นเรือเกลือเลยจริงๆเนาะ ผมเองถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อว่า GDG เนี่ยไม่มีทางทำให้ End Game ของ Path of Exile 2 มันออกมาห่วยแน่ๆครับ เพราะทาง GDG เนี่ยเขาเป็นคนพูดเองเลยนะว่า End Game Boss ของ Path of Exile 2 เนี่ยคือของจริง จริงๆไม่ต้อง End Game Boss หรอกไอ้บอสธรรมดาใน Path of Exile 2 ทุกตัวเนี่ยคือของจริง ออกแบบมาอย่างดีมีมากกว่า100ตัวที่อยู่ใน100 map หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นแล้วก็เหอะ มันก็ยังอดใจที่จะเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดีจนกว่าจะได้สัมผัสด้วยตัวเองอะครับอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ Early Access ของเกม Path of Exile 2 นะครับ จะเปิดให้เล่นในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ครับ ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 16 แน่ๆครับ แบบตี 2ตี 3 อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาเปิดลีกทั่วๆไปของ Path of Exile 1 เลย แต่ยังไงเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอ confirm กันอีกทีนะครับ ส่วนใครที่จะได้เข้าเล่น Early Access บ้างเนี่ยก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ บางคนก็บอกว่าอาจจะให้ซื้อ Supporter Pack ก่อนถึงจะได้เล่น บางคนก็บอกว่าต้องเติมเงินเกินจำนวนที่ GDG เขากำหนด แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นการเดาๆกันอยู่เนี่ยแหละครับ เอาเป็นว่าหลังจากกลับมาจากงานนี้แล้วเนี่ยผมจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าผมไปเล่นอะไรไปเจออะไรไปทำอะไรมาบ้าง เอาให้แบบหมดเปลือกเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์คำถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันหลังผมกลับมานะครับ หรือไม่ก็อาจจะบังเอิญเจอกันที่งาน Tokyo Game Show ก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปละ